เที่ยวงานโอท็อปของดีเมืองโคราชครับ ที่ศาลากลางตรงนี้ศาลากลาง ก็จะมีของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ ชิมไหมจ๊ะใครชิมไหม
ไม่ชอบจ้ะ
แซ่บป่ะ
อร่อยอยู่เลยลองชิมก่อนเผื่ออยากได้
คือ
แต่ไม่จะหวานหวาน
มันกรอบเลยเนาะ
ถุงเท่าไหร่
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห่อละ40 บาทค่ะลูกค้า3ห่อ100 บาท
3 ห่อ 100พอเอา3 ห่อ
โอ้คือสดดีแล้วอ่ะ
ไปพร้อมกินได้เดี๋ยวพี่อดค่ะ
หมูม่วงอ่อน กำลังแซ่บเลย
ได้จ้า
เนี่ย
ตามต้น
ปังเวอร์โอ้น่าอร่อยมาก
เพราะหนาวไหมพ่อที่บ้าน
งานโอท็อปนะครับเนาะ สวยมาก กะละแมโบราณ ของกินเยอะมากเลยครับ โอ้15น้ำจิ้มมันจะแซ่บนะ เขียวหยงเลย
ก็ไม่มีอะไรอย่าง
<laughs>
ให้ซื้อพี่ลองหยิบชิมดูก่อนได้คนละก้อนได้เลยนะคะ ชิมดูก่อนได้จ้า
อืม
ลองชิมเลย
ชิมชิมชิม
คำเดียวเลยนะคะแป้งบางไส้ทะลักจ้ะ40 บาท50 บาท43กล่อง100รวมลูกชุบได้จ้า รับแบบไหนดีคะ
ใส่เยอะดิ
ลูกชุบเลือกเองได้นะคะเลือกไหม
อาจจะกล่อง กล่องเดียว
เป็นไงเอากล่องเดียวเหรอ
อร่อยอยู่
ไม่เอาสอง
กล่องเท่าไหร่นะ
40ค่ะ3กล่อง100ค่ะ
สามกล่องร้อย
3กล่อง100รวมลูกชุบกล่องเล็กได้
เอาชุบลูกชุบกล่องไหน
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
เป็นถั่วเหลืองล้วนจ้ะไม่มีขุยมะพร้าวผสมเลยจ้า เอาไหนเพิ่มไหมคะ
เอานี่อีก
ใส่เยอะดิ
เอแคร์ลูกชุบจ้าแวะเข้ามาเลือกมาชิมได้เลยนะคะเอแคร์ทำใหม่ๆร้อนๆ
ไปทางไหนดีเรานี่หรือพี่
ที่ไหนเขามีนั่งกิน อุ้ยอะไรนี่ เงาะ <laughs> โอ้ย <laughs> น้องสาวไป คนสวยครับ รองอันดับหนึ่งครับธิดาอะไรนะ ธิดาอะไรไม่รู้ โอ้ยสวยจังเลย เจอคนสวยครับ เจอคนงามไปไม่เป็นเลยอะ
มิดแกนหรือใคร ของกินเยอะเลยพอไม่รู้จะกินอะไร
สวยมาก
มีที่นั่งเขานั่ง
พวกเราไปกล้องมันขาวจังเลยนะ ข้างในมีของขายที่ไหน
ไม่รู้จะกินอะไรเลย
ป้าแก่สิ
ข้าวปลาแกะลุงต้อยมา
กินปลาข้าวปลาแกะ
ค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะทอดใหม่ๆแกะใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
คือยังไง ข้าวปลาแกะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าข้าวปลาแกะลุงต้อยมาแล้วจ้าข้าวหอมมะลิล้วนๆค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ทอดใหม่ๆแกะใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าข้าวปลาแกะลุงต้อยมาแล้วจ้าข้าวหอมมะลิล้วนๆค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ทอดใหม่ๆแกะใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
และในช่วงนี้นะครับขออนุญาตนะฮะเข้าสู่ในช่วงของกิจกรรมและบรรยากาศครับ ต้อนรับนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านกับทุกหน่วยงานครับ และท่านอันสิทธิ์นะฮะสัมพันธรัตน์ครับพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านสยามสิริมงคลครับขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะฮะ ในลำดับนี้ต้องขออนุญาตท่าน อนุทินชาญวีรกุลนะครับได้กล่าวทักทายนะฮะ พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาสักเล็กน้อยครับท่านครับเป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเรา
ชาวโคราชที่นครราชสีมานะครับ ท่านสยามสิริมงคลนะครับ ท่านได้ชวนให้ผม
จังหวัดนครราชสีมาเราจะร่วมนับเขาดาวไปพร้อมๆกันโอเคไหมครับผม ขอเสียงหน่อยได้ไหม เฉลิมฉลองคริสต์มาสด้านหน้าศาลากลางไปพร้อมๆกันได้ไหม พร้อมนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากเลยทีเดียวนะครับจากท่านอนุทินนะฮะและท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับท่านอันสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวเราจะร่วมพร้อมกันนับตั้งแต่100เลย อะไรนะอ๋อเยอะไปเหรอโอเคครับ แค่5พอโอเคนะครับแต่เสียงดังๆนะเพราะว่าตอนนี้สื่อมวลชนเยอะมากๆเลยจากหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ร่วมบรรเลงบทเพลงคริสต์มาสจากวงโยธวาทิตวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาด้วยครับนับ 5 4ดังๆ 3 2 1และนี่คือความยิ่งใหญ่ครับพิธีเปิดต้นคริสต์มาส จังหวัดนครราชสีมาต้อนรับเข้าสู่โคราช Winter Festival and Countdown 2025 ยิ่งใหญ่และอลังการครับ สมกับความเป็นมหานครแห่งอีสานจังหวัดนครราชสีมานำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านสยามสิริมงคลครับ ทุกท่านยังอยู่ด้านบนเวทีไปพร้อมๆกับเราครับ แล้วก็ตอนนี้พี่น้องสื่อมวลชนครับ เรียนเชิญเก็บภาพบรรยากาศนี้ไปพร้อมๆกัน ทุกๆท่านอันขออนุญาตนะฮะหนึ่งเฟรมครับ หันหลัง ให้กับต้น
มันมีที่ไหนเรา
โอ้เก่าเก่า
เออนะฮะมีเขาเรียกว่าให้อาหารสัตว์ด้วย
โอ้โหอันนี้
ป้อนอาหารสัตว์ถ่ายรูปกับแล้วก็สัตว์แปลก
ให้อาหาร
DSLR มา
โอ้สุดยอดมาก
Canon นะครับกำลังส่องกำลังดูอยู่ด้วย
มาทำไมใหม่ไอ้ ที่ถือเนี่ย
ก็เพิ่งทำวันนี้วันเดียวคิดว่ามันผ่านแล้วเนี่ย มันไม่ผ่าน
ไม่ได้ไงไม่แก่จะมันจะผ่านได้ไง
เวทีที่ว่ามีคนส่งคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอไม่มีนะ ของเล่นมันโหดร้ายมาก ถ้าเกิดมันกัดพุดมาทำไมอ่ะ
น่ากลัวน่ากลัวได้ ดูหนักสลับมัน
โอ้ย หัวใจวายตายแล้วอ่ะ ฮะถ้าเกิดหัวใจวายตายทำไง
หรือว่าน่ากลัวอยู่
ถ้าดูของเล่นนะอันตรายมากนะ แรงมากเลยนะ ว่า โอ้โห
สื่อแล้วก็หาสื่อ สื่อในกับพัง
เดี๋ยวแม่มดีกว่านี้นะปะนั้น No idea. ไก่น่ากินมาก เป็ดย่างวะ เป็ดย่างที่ใหม่ งานฤดูหนาวเมืองโคราชครับ งานเคาท์ดาวน์นะ งานไปถึงปีใหม่นั่นแหละ นี่ไง
ที่กินโอ้โหแมวกิน นี่อย่าง
ไข่หมึกว้าไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้มันบาร์บีคิวหมูนี่ บาร์บีคิวไก่บาร์บีคิวหมูบาร์บีคิว
เออ เอามาคิวไหม
ถ้าพี่จะกินพี่ ก็ไม่ได้กินข้าวนะกินแต่บะหมี่ทั้งวัน เพราะเรานี่กินไม่ได้พอ
อะไร
หอยทอด
หอยทอดเหรอ
เลือกได้ทุกอย่างนะคะ
โอ้โหขาหมูอะ ยกขา200โอ้
สวัสดีครับผมรับแบบไหนดีครับ
ให้แซมไหม
ขาหมูเหรอ
เออให้แซมมันกิน
ยกขาเลยเหรอ
รับอะไรดีพี่ไม่เปื่อยเลยนะพี่เห็นไหมนะครับผมครับ เอาธรรมดาพิเศษครับ
ธรรมดาก็พอ
ธรรมดาเนาะ
ว่าไหม
โอ้โหน่ากินมาก
เอาไหม
อร่อยนะพี่ไม่หวานมากด้วย ตีเด็ดเลย
เอาจากกล่องก็ได้
เอากล่องแต่ไม่ใส่ผักดอง
ได้ครับพี่
ใช่ไม่เอาผักดอง
พี่ต้องไปถ่ายเซฟวันพี่ หม้อแบบอย่างเงี้ย
ที่ไหน
เซฟวัน
อ๋อขายเซวัน
ได้ คนไปถ่ายอย่างเยอะเลยพี่
อยู่ รอ
ขายที่วันที่ไหนล่ะ
ส่วนไหน
โซนไหน
โซน ตรงสตรีทฟู้ดอะพี่
สตรีทฟู้ด
ตรงโรงอาหารแถวโรงอาหารจะอยู่ด้านหน้าโรงอาหารครับพี่
ตรงไหนวะ
เราเดินแต่ตรงนี้
ตรงเซเว่นอะพี่
ตรงเซเว่นตรงไหน <laughs> งง
เห็นอยู่ตรงโซนอาหารข้างหลังคุณไหนที่เราไปเดินไม่ถึงสักทีเพราะมัน
เหรอ เหรอ
แต่ว่าจะเดินตรงนี้ตรงรถจอด
แบบ ใหญ่มากพี่กะละมังอะ
โอ้ ไปได้แล้วจริง
ขอบคุณนะครับ
ครับ เกียว มีไข่เจียวด้วย ตอนนี้ก็จะเป็นลานหน้าคุณหญิงย่าครับ หน้าอนุสาวรีย์ ท่านท้าวสุรนารีตรงนี้ก็จะมี ประดับประดาด้วยโคมไฟแล้วก็ มีเต็นท์อะไรไม่รู้ข้างในข้างหลัง แสงสีเสียง
แล้วอะไรคืออะไร ในขยะ
เอากินให้หมอให้กินให้หมอ
หมายความว่าลูกค้านะครับจะได้รับของที่ระลึกกลับบ้านนะครับ2ชิ้นแบบฟรีๆกันเลยซะทีเดียวนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอเชิญทุก